น้องกินนมแม่มาหนึ่งปีเก้าเดือนได้พอคลิปแม่โบเลยค่ะ ภูมิใจนมแม่ล้วนเต้าล้วนติดแม่มากตอนนี้พูดเก่ง อุ้ยคุณแม่แนนรุ่งฤดีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลย จะต้องบอกเลยว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่ะแม่แม่ที่ติดตามกันอ่ะจะรู้ว่าแม่โบเองค่ะเป็นคนที่สนับสนุนเรื่องนมแม่แบบจัดเต็มแม่ทุกคนสำเร็จได้ ถ้าใจคุณมา ถ้าใจคุณมาค่ะคุณจะมองไม่เห็นอุปสรรคอะไรใด ๆ เลย ขอบคุณนะที่คุณแม่ค่ะมุ่งมั่นตั้งใจสละเวลาตัวเองอ่ะคือนึกออกไหมอย่างที่แม่โบบอก นมแม่มีเวลาแค่สองปี คุณจะใช้เวลาสองปีของคุณอะให้มันเป็นทองคำให้มันจารึกไว้ในหัวใจ หรือให้มันเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่มันก็คือผ่านไป แล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ แต่เราอะค่ะที่ทำงานอยู่กับชีวิตความเป็นความตายของคน เรารู้ว่าสิ่งนี้ค่ะมันทำให้เด็กคนนั้นรอด เธอเข้าใจปะเธอถ้าเธอได้ทำงานคลุกคลีกับความเป็นความตายของคนอะเธอจะรู้ว่าทำไมเธอถึงอยากสนับสนุนให้เด็กๆอะค่ะได้กินนมแม่ เพราะนมแม่ค่ะช่วยชีวิตเด็กๆมานักต่อนักแล้ว เธอเข้าใจป่ะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือเราอ่ะก็พยายามแบบบอกคุณแม่ว่าอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลย สนับสนุนให้คุณแม่ทุกคนเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ติดขัดอะไรนะคะ ก็ทักมาได้เลย